ที่ประชุมสนชนะครับกำลังเข้าสู่การแถลงเปิดคดีถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาติดตามรายละเอียดจากคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะนายนิคมยืนยันต่อที่ประชุมว่าปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับแต่มีการตีรวนและเล่นเกมการเมืองขณะที่ปปชยืนยันว่ามีอำนาจในการเสนอถอดถอนค่ะ ที่ประชุมสนชพิจารณาดำเนินกระบวนการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาโดยมีมติให้ประชุมแบบเปิดเผยเนื่องจากก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตเสนอให้ประชุมลับโดยให้เหตุผลว่าขณะนี้สถานการณ์บ้านเมืองที่เคยขัดแย้งเริ่มคลี่คลายจึงเกรงว่าจะเพิ่มความขัดแย้งแต่นายกล้านรงค์จันทิกสนชไม่เห็นด้วยและยืนยันในการถอดถอนที่ผ่านมาไม่เคยมีการประชุมลับเพราะหากมีการประชุมลับจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบจึงจะทำให้เกิดความเสียหายกับสนชเองซึ่งได้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางในขณะที่ประธานพยายามขอให้ถอดยติประชุมลับแต่เมื่อยังยืนยันจึงขอยกเว้นข้อบังคับและลงมติซึ่งที่ประชุมไม่เห็นด้วยกับการประชุมลับด้วยคะแนนหนึ่งร้อยเจ็ดต่อเจ็ดสิบเสียงงดออกเสียงสิบเก้าเสียงและไม่ลงคะแนนหนึ่งเสียงจากนั้นนายวิชามหาคุณกรรมการปปชในฐานะผู้กล่าวหากำลังแถลงเปิดคดียืนยันว่ามีอำนาจในการเสนอถอดถอนแม้รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ จะไม่มีผลบังคับใช้แล้วก็ตามพร้อมขอให้สมาชิกอย่ากังวลต่อการลงมติถอดถอนว่าจะกระทบต่อกระบวนการสร้างความปลองดอง ด้านนายนิคมยืนยันปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับแต่ในการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมีความพยายามตีรวนเสมือนไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญมีการประท้วงขว้างแฟ้มที่เห็นได้ชัดว่าเป็นเกมการเมือง ค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะมีการพิจารณาสำนวนถอดถอนของนายสมศักดิ์ต่อนะคะรวมถึงมีการตั้งคณะกรรมาธิการซักถามด้วยค่ะคุณพิมพ์ณภัทรค่ะ
ขอบคุณครับ